กราบสวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับสู่ TAE Society อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ต่อต่อมาด้วยกันกับการ stream สด ไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะฮะ ก็จะสัญญาให้ดูว่าผมจะใช้ในส่วนของการ์ดตัวละคร แม่มดจิ้งจอกนะฮะ ซึ่งตรงนี้ครับในการตะลุยห้องหนึ่งร้อยเพชรให้ชนะรัวๆกับจี้ที่เราแบบว่า โหดสุดๆ ต้องบอกก่อนนะฮะว่าวินาทีนี้ต้องยกให้เธอคนนี้ครับ แม่มดจิ้งจอกครับผมก็ อีก <laughs> คลิปนี้ก็จะมา stream ให้ดูนะฮะก็อ่าอ่า ไลฟ์ stream เมื่อกี้ต้องบอกก่อนว่ามันอ่าจะกระตุกเล็กน้อยนะฮะไม่ไม่ได้เล็กน้อยหรอกเยอะเลยแหละครับ ก็เลยจะมาทำคลิปต่อให้ดูกันเลยนะฮะว่าตาที่สี่ ห้า หก เจ็ดตรงนี้ครับเราจะใช้เซตแม่มดจิ้งจอกเนี่ยครับชนะในห้องลีกร้อยเพชรรัวๆหรือเปล่ามาดูกันฮะ ในส่วนของตานี้ ผมใช้เซตเดิมนะครับแพ้มาหนึ่งแพ้มาหนึ่งครั้งจาก live stream เมื่อกี้นะครับผม ก็แพ้เนื่องจากว่าแพ้กูยงนะฮะเมืองเยอะเกินไปแล้วก็กระตุกกระตักมากเลยทอยแบบไม่ได้เรื่องเลยนะฮะถ้าเกิดว่าฝืนเล่นต่อเพชรหมดหน้าตักจริงๆด้วย อ่าครับ วินาทีนี้เราเจอการ์ดตัวละครที่มีชื่อว่าคางุยะ กับแม่มดจิ้งจอกครับแต่ว่าเราบอกว่าเออตาเนี้ยกินขาดแน่นอนเนื่องจากว่าเจอไก่ หลายๆคนบอกว่าอ่ะเราอยากเก็บเพชรให้ได้เยอะๆจะทำยังไง ทำยังไงให้ได้เพชรเยอะๆทำไมหลายคนถึงมีเป็นหลักหมื่นหลักหลักแสนเพชรก็มีเนาะ ที่เราเห็นตามกลุ่มอ่ะ ก็เขาเล่นห้องนี้แหละ อืม นี่คือวิธีการเก็บเพชรเอาไว้ทำอีเวนต์ต้องบอกก่อนว่า ผมอะแอดมินอะจะเริ่มเก็บเพชรให้ได้เยอะๆ สามถึงสี่พัน เพชรเลยแหละอีเวนต์นี้นะเพื่อที่จะเอาไปซื้อในส่วนของจี้ที่ จี เอ็ม จะเอามาขายในวันที่สิบสามเป็นต้นไป สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับห้าวันนี้จะมีจี้เทพออกมาให้เราได้ จับจ่ายใช้สอยกันแน่นอนเลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ confirm ว่าโหดแน่นอนครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีพวกจี้หลุมหลุมมุดหลุมยกเว้นค่าผ่านทางทั้งหลายเนี่ยเก็บเพชรเก็บทองไว้ซื้อได้เลยฮะ นาทีนี้เราอยู่กับคางุยะนะครับ ต้องบอกว่ากินขาดแน่นอน
เสี่ยงดวงหก
อ่ะ เดี๋ยวจะขอฝาก pop-up ข้างล่างสักเล็กน้อยนะฮะ รับฝาก donate นะครับ ขั้นต่ำ ห้า บาทเพื่อพัฒนาช่องเกมและเป็นกำลังใจให้ผมผ่านช่องทาง True Money หรือพร้อมเพย์เข้ามาได้เลยนะฮะ
หลบหนีออกจากโบราณสถาน
ศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งหกเก้าเจ็ดเก้าเก้า
ทาง
วินาทีนี้อยู่กับแอดมินเต้เช่นเคยครับผมก็จะมาทำคลิปให้ดูนะฮะว่าเจ็ดตาห้องลีก หนึ่งร้อย เพชรเนี่ยครับ จะคว้าใจหลายๆคนได้หรือเปล่า กับ
ตาฉันแล้ว
การ์ดตัวละคร เก่าแต่ไม่เก่านะฮะ จิ้งจอกแม่มดครับ นี่ครับเรามาดูกันฮะ บัตรเชิญปาร์ตี้ออกครับ จัดดึงเชิญกักขังตัดการ์ด ค่าพันทางคูณสอง จบครับ บอกเลยว่าจบง่ายๆกับการ์ดตัวละครใบนี้โหดสุดๆครับ
ฉันแล้ว
ต้องบอกเลยว่าเป็นการ์ดตัวละครที่อยู่ระดับต้นๆของเซิร์ฟที่มีคนใช้งานมากที่สุดณตอนนี้และโหดที่สุด ตราบใดที่ยังไม่มีจี้บัตรเชิญปาร์ตี้มาให้เราตามหากันนะฮะ นับว่าแม่มดจิ้งจอก S บวกเนี่ยครับ โหดระดับต้นๆเลยนะ ลองจากเฟเลยนะ รีมัสตัดไปได้เลยฮะ รีมัส อ่าไซเบอร์ป่องแป้งตัดออกไปได้เลยฮะ นี่ครับเราชนะอีกแล้ว ตาที่สี่ผ่านไป เริ่มตาที่ห้านะฮะ จัดไปอีกหนึ่งร้อยเพชรนะครับผมเพื่อที่จะเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันว่า เซตที่ผมใช้เนี่ยฮะ มันโหดและ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
หาเพชรได้ง่ายแค่ไหน
ได้เล่นเป็นคนแรก
ต้องบอกก่อนว่า จี้อันดับแรกที่เราขาดไม่ได้คือหมวก สองนะครับ แปลนไฮเทค สามนะครับ จี้อ่าจี้ที่ป้องกันตัวเองก็คือผ้าคลุมล่องหนโกเลมโล่ใส่มาให้ได้ได้ทั้งหมดครับ แล้วก็จี้สุดท้ายฮะ ที่ขาดไม่ได้คือหลุมดำ เพราะเราจะจัดหลุมดำให้คู่ต่อสู้สับสนและจัดหลุมดำให้ตัวเองมาลงนะฮะ แล้วก็เพื่อที่จะเด้งไปเมืองของ ของตัวเอง กักขังดูด แล้วก็จ่ายค่าพันทางคูณสองตัดการจบเกมฮะ
สิบสอง ตาฉันแล้ว เก้า
เก้าครับ
เลือกฟังก์ชันพิเศษ เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
ก่อสร้างไปเลยฮะ ตานี้ก็คิดว่าตัวเองชนะแน่นอนเนื่องจากว่าเจอไก่นะครับ ไม่ไม่แน่ใจนะครับว่าไก่เนี่ยเขามาเข้ามาเล่นได้ยังไง เขามีการ์ดฟรีหนึ่งร้อยเพชรหรือว่ายังไง ผมไม่มั่นใจแต่ว่าเจอไก่มาสองตาแล้วครับ ถ้าเกิดว่าใครพลาดที่จะผมอธิบายในส่วนของ
สามารถเข้าแถวได้เลยตั้งแต่ตอนนี้ตาฉันแล้ว
การใช้การ์ดการใช้จี้เครื่องราง แล้วก็สำหรับอีเวนต์ในวันนี้นะฮะ ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วที่ผมไลฟ์สตรีมไว้ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งเต็มเลยนะฮะ กับคลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อจากไลฟ์สตรีมเมื่อกี้นะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า ไลฟ์สตรีมเมื่อกี้ครับสามตาแรกเราชนะไปแล้ว แล้วตาที่สี่ถึงตาที่เจ็ดเนี่ยครับผมสามารถที่จะครองแชมป์หรือว่าจะใช้แม่มดจิ้งจอกเนี่ยครับ ชนะในห้องหนึ่งร้อยเพชรหรือเปล่าเรามาชมกันตอนนี้เลยฮะนี่ครับเรากักขังเขา เขาใช้การแล้วปะเมื่อกี้มันไม่ทันมองนะ
One
นี่ครับ เขากู้เงินแล้วฮะ
Double สิบ
บอกเลยว่าไม่รอด ชนะแบบล้มละลายอีกแล้วครับตาที่ห้าผ่านไปขึ้นตาที่หกนะฮะ
นักลงทุน
นี่ ถ้าเกิดเราชนะครั้งนี้เราจะได้ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก เพชรไหมจำไม่ได้นะเดี๋ยวเราก็รอดูกันได้ครั้งละหนึ่งร้อยเก้าสิบเพชรก็โอเคนะ ห้องลีกเพชรเนี่ยครับหนึ่งร้อยเพชรจะแบ่งช่วงเวลานะครับบ่ายสามถึงหกโมงเย็นสามทุ่มถึงเที่ยงคืนเดี๋ยวสามทุ่มถึงเที่ยงคืนเดี๋ยวผมจะไปจัดอีกอีกสักพันเพชร เพื่อที่จะเอามาซื้อจี้เครื่องรางที่ผมยังไม่มีนะอยากได้เหมือนกันเอามาขายแบบโหดๆมากแบบจำกัดเวลานะต้องบอกก่อนย้ำก่อนว่าจำกัดเวลานะรีบเข้านิดนึง
ว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้
ตาที่เจ็ดเราเจอ
แรกร้อยลูกเต๋าเลย
อ่าการ์ด อะไรนะเขาเรียก ชื่ออะไรแล้วอะ
ตาฉันแล้ว
แคทเธอรีนครับผม แคทเธอรีนธรรมดาด้วย
Double
ดูทรงแล้วน่าจะโหดไหมนี่ครับเราสร้างสามหลังครับถ้าเกิดเรามีแปลนไฮเทคแปลนไฮเทคเราก็จะวิ่งมาจุดเริ่มต้นใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อนตาแรกลืมไปเมื่อกี้น้องๆหลายๆคนทักมาว่าตาแรกให้สร้างสองหลังส่วนตาที่สามให้สร้างสามหลังเอออันนี้จริง เห็นด้วยเนื่องจาก <laughs> เล่นไม่ค่อยเป็น ต้องบอกว่าเล่นไม่ค่อยเป็นแต่ว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าตาแรกเนี่ยครับเราจะดูดเขามาไม่ได้เราจะดึงเขามาไม่ได้เนื่องจากว่าเขาอยู่จุดสตาร์ทแล้วเขามีมีมีการป้องกันนะ อืม
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
เนี่ยครับตอนนี้ครับ ตอนนี้เราเราเราสามารถสร้างสามแล้วก็ดึงเข้ามาได้เลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ใครอยากเก็บเพชรเก็บทองก็เข้ามาครับ ลีกหนึ่งร้อยเพชร เชิญชวนนะฮะ เชิญชวนคนที่แบบว่าไม่โหดเนี่ยเข้ามาเล่นกันหน่อยเหอะให้มาเจอผมหน่อยผมจะได้เก็บเพชรเยอะๆผมก็ไม่ได้โหดมากมายอะไรนะ นี่ครับ สร้างสามหลังครับแล้วก็วนมาจุดสตาร์ท ไม่ต้องกลัวครับถ้าเกิดมีหลุมเรามีกันตายอยู่แล้วเนาะยังไงเราก็ไม่ตายเราก็สร้างสามต่อเลยครับแล้วก็เราก็วนมา ง่ายมากเลยครับ ถ้าเกิดเรามีแปลนไฮเทค แปลนไฮเทคเป็นแปลนที่โหดมากเลยนะ โหด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปอยู่เมืองตัวเองด้วยอ่ะ ผมชอบมากเลยแต่ผมไม่มี ซึ่งผมได้มาจากการ login นะครับ เข้าใช้ login ในวันที่สอง เป็นจี้ที่เล่นได้วันเดียวจบ
สามารถยกแถวได้เลยตั้งแต่ตอนนี้ตาฉันแล้ว
ก็เลยเอามาเก็บเพชรเก็บทองสักนิดนึง ในส่วนของอีเวนต์นี้คงไม่คงไม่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 ขอเอาการ์ดใหม่แล้วเนาะ เพราะว่าความสามารถก็ไม่ไม่โหดเท่าไหร่อ่ะ เออ นี่เลยอีก สร้างสามหลังไปยังพื้นที่ของตัวเองได้ไหม ได้ครับ ไปเลย ออกไหมออกครับ จัดงานปาร์ตี้ดึงมา กักขังไหม กักขังไม่ออกครับ แต่บอกก่อนว่าการ์ดใบนี้ครับ มันไม่ได้อวยแล้วนะ แม่มดจิ้งจอกอ่ะ ไม่ได้อวยแล้ว เพียงแค่ว่าความสามารถอ่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยออก แล้วก็ไอ้ลูกโป่งกักขังอ่ะไม่ค่อยออกก็ต้องทำใจแต่เราจบเกมได้ง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเรามีเมืองเยอะ อันนี้ก็ยอมรับว่าเออให้ให้เขา drop ความความสามารถของนางไปสักนิดนึงเหอะ ถ้าเกิดว่าออกบ่อยเกินเดี๋ยวคู่ต่อสู้อื่นจะรำคาญเนาะ เฮ้ย อันนี้ตาสุด <laughs> ตาสุดท้ายแล้วนี่ ใช่ไหม ตาสุดท้ายแล้วสี่ห้าหกเจ็ดเออ ใช่ โอเค ถ้าเกิดว่าเราชนะตานี้ได้ ถือว่าการ์ดแม่มดโหด แต่ไม่ไม่อยากการันตีว่าโหดอะเนื่องจากเจอไก่ไปก็ สามสี่ ตาเนาะ เจอตัวเทพๆก็แค่ไม่กี่ตา ใช่ป่ะ อืม กักขังครับตัดการ์ดเห็นไหมโหดไหม มันก็เปอร์เซ็นต์ที่จะได้มันก็ก็โอเคอยู่นะ ชนะแบบล้มละลายอีกแล้ว ฝาก donate กันนิดนึงนะฮะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า เจ็ด เก้า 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 เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อในจอของคลิปถัดไปฮะ โอเค วันนี้เราทำให้ดูกันเลยนะฮะว่าเราได้มาแล้วนะครับผม เจ็ดตาด้วยกันในการใช้การ์ดแม่มดจิ้งจอก เพื่อที่จะไปเล่นห้องลีกหนึ่งร้อยเพชร ใครไม่เชื่อก็ลองลองเล่นกันดูนะฮะเนี่ย ก็ใส่แปลนไฮเทคมาหมวกนะครับ หมวกสงกรานต์แล้วก็หลุมดำแล้วก็ผ้าคลุมล่องหน แค่นี้ก็เอาอยู่แล้วครับ รีมงรีมัดตบให้ตายหมดเลย เนื่องจากว่าการ์ดเราโหดนะ โอเค ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ ฝากผู้สนับสนุนนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณคนที่ donate กันเข้ามาด้วยนะฮะ สี่ถึงห้า คนนี้นะครับ ห้า บาท หนึ่งร้อย บาท ห้า บาท สิบ บาท สิบ บาทนะครับ ฝากรับ donate กันเข้ามาได้นะคะ ช่องทางด้านล่าง True Money ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า เจ็ด เก้า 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 หรือพร้อมเปย์ได้หมดเลยครับผม ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามแจ้งเตือน ผมจะลงคลิปเมื่อไหร่คุณจะได้คลิปของผมเมื่อนั้นนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็กด Subscribe กัน กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะฮะ อยากให้ผมทำอะไรในคลิปหน้าเจอกันกับรีวิวการ์ดตัวละคร ในอีเวนต์วันนี้คือน้องป่องแป้งไซเบอร์นะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ